รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี ฟาร์มชาแนล เสนอ เกษตรซ่อนรูป สนับสนุนข้อมูลโดยสมาคมวิทยาศาสตร์การเกษตรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกมโชว์ที่จะชวนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาค้นหาเกษตรกรตัวจริงกับรายการเกษตรซ่อนรูป และแน่นอนที่สุดครับการที่เราจะมาหาเกษตรกรซ่อนรูปของเราในวันนี้เราก็ต้องมีนักสืบลุงลงโพธาราม
โอ้โห ครัวลุงรงครัวลุงรง
เดี๋ยวขายดีไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวขายดี
นี่
หมูหันเขาดีมากวันหนึ่งเขาขายหมดเกลี้ยงเลยนะ
โอ้เหรอครับมีแสดงว่ามีเตรียมไว้เยอะ
เออ เออมีแค่สองตัวเอง
โอ้
ที่เหลือเป็นหมา
ไอ้ไม่เอา
นี่อีกหนึ่งคนที่ขาดไม่ได้เลยจะมาสร้างความฮาให้กับเราในวันนี้นะครับคุณหยวนกวินรัตน์
สวัสดีครับผม
ช่างไม่มีช่างเย็บผ้าไม่มีเหรอ
ทำไมอะ
แก้กางเกงให้หยวนมาหน่อยดิ
ดู
ไม่ไหวพ่อมันแน่นมันแน่น
ดูคุณรู้สึกว่า
มันแน่น
สงสารกล้ามขาคุณมากมันหายใจออกใช่ไหม
ขาไม่เท่าไหร่นี่ตรงนี้นี่แน่นมากเลยเนี่ยแน่นมากเลยเนี่ยโอ้โห
ส่วนคนต่อไปนี่ครับเป็นเชฟจบหลักสูตรจากเลอกอดงเบลอขอเสียงปรบมือให้กับเชฟหญิง
สวัสดีค่ะ
เชฟหญิงฮะ คุณเป็นทั้งทหารมาแล้วเหรอครับ
ใช่ อยู่ที่กรมดุริยางค์ทหารบก
ยศล่าสุด
เป็นร้อยตรีค่ะ
ร้อยตรีได้ร้อย
ร้อยตรี
ใช่
ตรีแล้วออกเลยแล้วทำไมถึงออกล่ะครับ
ใช่ อยากทำเป็นเชฟมากกว่า แล้วก็อยากแบ่งเวลาให้กับทางร้านอาหารของตัวเองมากกว่า
แล้วบอกว่าเป็นครูสอนบัลเล่ต์ด้วย
ใช่ อันนี้หนูเต้นบัลเล่ต์ตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่สี่ขวบเลยค่ะ
ครับ
เรียนมหาลัยก็เรียนเอกบัลเล่ต์
โอ้
ใช่
แต่ว่าคนเต้นบัลเล่ต์มันก็จะเพียวๆนะทำไม ทำไมเรา
ผมไม่กล้าเล่นเนี่ยผมไม่กล้าเล่นเนี่ย
ก็พอเป็นเชฟเราต้องกินเยอะ
เออ
ใช่หนูชิมทุกวันเลยก่อนนอนยังชิมอยู่เลย
และที่สำคัญที่สุดครับเรามีผู้เชี่ยวชาญที่จะมาอยู่กับเราในวันนี้นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปิติพงศ์โตบรรลือภพนะครับจากคณะเกษตรมเกษตรศาสตร์นั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านเนี่ยมาจากภาควิชาพืชไร่นา
ใช่ครับ
คืออะไรครับภาควิชาพืชไร่นา
ภาควิชาพืชไร่นาแต่เดิมเนี่ยเราอาจจะเข้าใจว่าพืชไร่อย่างเดียวใช่ไหมครับแต่ปัจจุบันเนี่ยถ้าเราผนวกเข้าไปพืชไร่บวกกับพืชไร่นามันจะบวกกับ พืชเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทยทุกชนิดครับข้าวมันยาง
อ้อย
อ้อยใช่ครับที่เป็นพืชสำคัญ
และเกษตรซ่อนรูปในวันนี้เป็นผู้ที่ปลูกข้าวเอง เกี่ยวเองสีเองและก็ขายข้าวของเขาเองและที่สำคัญของเขานะครับคือข้าวหอมมะลิที่เรียกว่าปลอดสารด้วยถ้าพร้อมแล้วไปชม วี ที อาร์ กันเลยครับ
เปิดรายการเกษตรซ่อนรูปกับข้าวหอมมะลิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากทุ่งกุลาร้องไห้จังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งขึ้นชื่อว่าใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและเป็นสุดยอดข้าวไทยหนึ่งเดียวในโลกเลยล่ะครับ เดิมพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ที่แสนแห้งแล้งแต่ปัจจุบันคือแหล่งผลิตข้าวไทยที่มีชื่อเสียงดังไกลถึงระดับโลกกว่าจะผ่านพ้นอุปสรรคจากราคาข้าวเปลือกตกต่ำถึงขั้นเหลือกิโลกรัมละห้าบาทมาได้นั้นเจ้าของนาข้าวแห่งนี้ก็ฮึดสู้ฝ่าฟันอย่างสุดฝีมือและหันมาทำโรงสีข้าวเองถึงแม้จะมีต้นทุนสูงแต่เขาก็ไม่ยอมแพ้และสามารถนำข้าวหอมมะลิของตนขึ้นจดทะเบียนได้สำเร็จ ที่พิเศษไปกว่านั้นข้าวหอมมะลิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ของที่นี่ยังเป็นข้าวที่ปลอดสารพิษรับรองว่าถ้าใครได้ชิมจะต้องติดใจอย่างแน่นอนครับ
ได้เห็นผืนนาของเขาไปแล้วจะมีเพียงแค่ หนึ่งท่านเท่านั้นที่เป็นเกษตรกรตัวจริงของเราในวันนี้พร้อมไปพบกับพวกเขาหรือยังครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญปรัสนีออกมาเลย
ยืนเหมือนกันใบหน้าเหมือนกันให้ยิ้มเหมือนกันลักษณะคล้ายกันอายุรุ่นราวคราวเดียวจะมีเด็กกว่าหน่อยก็นิดๆหน่อยๆ
เออ
ครับ
ยืนเหมือนอยากจะมีเรื่องกับพวกเราอะ
อ่า ผมบอกถ้าอยากมีเรื่องนะฮะไม่ต้องมาทำร้ายผมทำร้ายพ่อผมเลยครับ
อ้าวนี่คือผัวใหม่เฟิร์นเหรอฮะ
เฮ้ย
แล้วมึงเรียกกูพ่อทำไมเนี่ยฮะ
ให้ความเคารพ
อ๋อให้ความเคารพ
ให้ความเคารพ
เขาให้ความเคารพทำไมมึงว่าเฟิร์นมันไม่สวยเหรอ
สวย
มันสวยจะตายไม่คิดจะจีบอ่ะ
สวย อ้าวเดี๋ยวก่อนที่ผมไม่จีบผมผิดเหรอเนี่ย
เดี๋ยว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 
อะไร
ไม่อยากจะถามว่ามีฐานะหรือเปล่าเดี๋ยวโดนโซเชียล
เอาล่ะเอามาลองคอมเมนต์กันทีละคนดีกว่าลุงลงครับเห็นคนแรกคุณหมีรู้สึกไงฮะ
คุณหมีรู้สึกว่าเป็นคนแบบคล้ายๆลักษณะเหมือนไม่เคยชินกับเวทีคนอื่นยืนอย่างนี้นะลักษณะคือยืนอย่างนี้
ฮะ
ส่วนคุณหมี
คุณหยวนฮะ
ครับ
คุณก้องเป็นไงฮะ
ผมดูลักษณะนะครับคุณก้องเนี่ยดูแล้วทรงนี่ไม่น่าจะใช่เลยอะถ้าไปขายน้ำมันเครื่องผมเชื่อเออ
เชฟครับ
ค่ะ
คุณโป่งเป็นไงครับ
หนูดูจากสีผิวก่อนนะคะ
ครับ
ทำไมฮะ
ก็ทุกคนก็สีผิวคล้ายๆกันหมดเลย มีแค่เบอร์หนึ่งกับเบอร์สามที่น่าจะออกแดดเยอะหน่อย น่าจะทำเกษตรกร เพราะว่าเหมือนต้องดำนาต้องแบบไปอยู่
เจอแดด
ใช่ค่ะ
คนสุดท้ายพวกคุณว่าไงฮะคุณปลิว
พี่ปิวดูแล้วมีความมั่นใจนะแต่ว่ามือแกแข็งก็เป็นไรบ้างเนี่ย <laughs> นิ้วล็อกหรือเปล่าโอ้โหมือนี่นิ่งเลยอะ
ถ้าอย่างนั้นผมมีตัวช่วยให้ไปพบกับบททดสอบที่หนึ่ง
ที่คุณเชิญแขกมาตัวเท่ากันหมดเลย
อะไรฮะ มีมึงอะคนเดียว
อ้าวโอ้ย
มี
โอ้ก็ให้เกียรตินิดนึง
มี มีคุณมีคุณคนเดียว
นี่ไงนี่บัดดี้ผม
อาจารย์เนี่ยไม่กล้าลุกมาเลยครับผม
เออสูงเหมือนกันสูงยาวเขาดีครับผม
ครับ ขอสักคืบหนึ่งได้ไหม <laughs> อ่ะตรงนี้มีข้าวอยู่สี่แบบแยกออกไหมครับว่าแต่ละชนิดคือข้าวพันธุ์อะไรมาจากที่ไหนเชฟ
ข้าวสาร
เออถามเชฟดีกว่าเชฟ
ดูออกไหมครับ
อันนู้นน่าจะเป็น
ข้าวอะไร
น่าจะเป็นข้าวค่ะ
ขอบคุณมากครับ
โอ้
อะไรล่ะ
อะไรของเชฟเชฟไม่รู้ได้ไงอ่ะ
รู้
เชฟมานั่งพอแล้ว
โถทำไมจะไม่รู้
อะไร
ไม่น่านี่น่าเป็นเชฟบ้ามากกว่า เชฟ เชฟบ้า
ลุงลงจะให้ปรัชนีคนไหนเป็นคนมาตอบเบอร์หนึ่ง
ก็เบอร์หนึ่งกันแหละ
อ่า
เอ้าเบอร์หนึ่งก็เบอร์หนึ่งวะ
งั้นเชิญพี่หมี อธิบายแล้วตอบว่าอันนี้คือข้าวอะไร
ข้าวญี่ปุ่นครับ คือลักษณะเม็ดมันจะป้อมเหมาะสำหรับทำซูชิครับผม
ครับผม
เออนี่พี่เป็นคนพากย์หนังหรือเปล่าครับทำไมเสียงนุ่มจังเลย
ใครๆก็ว่าอย่างนั้นครับ
ใครๆก็ว่าอย่างนั้นด้วยครับ
เดี๋ยว ข้าวญี่ปุ่นมันไม่ได้ทำซูชิอย่างเดียวนะพี่
เออ
ถูกต้องแล้วครับ
นี่
ไอการที่เราแย้งเขานะเขาก็จะต้องบอกว่าคุณฟังนี่คืออะไรก็ว่าไปอันนี้อยู่ดีถูกต้องแล้วครับ
เออ ก็ตามน้ำ เออ ถูกต้องเลยครับอะไรเขาไม่รู้นะอันนี้ผมถามเขาได้ไหมเนี่ยหรือว่าอย่าเพิ่งห้ามถาม
และ
ถามนิดๆหน่อยๆ
ยังถามไม่ได้
คุณจะถามอะไรอ่ะ
ได้ถ้ามันจะเยอะไปผมจะหยุดเองหยุดครับ
คุณคุณเคย อย่าถามเลยอ่ะ เคยคุณเคยปลูกข้าวญี่ปุ่นไหมครับ
ไม่เคยครับ
อ้าว
แต่เราต้องศึกษาเรียนรู้ข้าวทุกชนิดครับ
คุณหมีตอบไปว่าเบอร์หนึ่งคือข้าวญี่ปุ่นและคำตอบก็คือ
เบอร์สามนี่ตำรวจจราจร
ใช่อยู่หน้าหมู่บ้านเนี่ยจริงๆแล้วโบกรถคือไปไปมาๆคนที่ผมคิดว่าไม่น่าจะใช่เขาอาจจะเป็นตัวจริงก็ได้เขาอาจจะไม่ได้ขายน้ำมันเครื่องก็ได้
เกษตรซ่อนรูป